มีเงินใช้แบบได้เรื่อยๆ
เดบิวต์ที่เกาหลีก็ได้ค่ะ
อยากได้รางวัลนำชายออสการ์ครับผม
อาจจะ prove them wrong ค่ะ
ถ้าต้องแตกกับครอบครัวเหรอ หนูยอม
ครับผมสวัสดีครับโอ๊คนันทิพัทธ์ไกรทัศน์ครับรับบทเป็นวินครับผม
สตาร์ศรัณย์ลภัสคำพาค่ะ รับบทเป็นสตาร์ค่ะ
จีน่า อภัสสราค่ะ รับบทเป็นเลิฟนะคะ
แบลลี่อภิชยามลินนะคะ รับบทเป็นชีสเค้กค่ะ
แบมแบมบุตรีกัญจาลึกค่ะ
ตาต้าค่ะ ปุณณวลีลาบุรณธนกูลค่ะ
ริวนะครับ รับบทในเรื่องวัยบ้าคว้าฝันเป็นมาร์คนะครับ
เจ โอ นะครับ รับบทเป็น เจ เจ ในวัยบ้าคว้าฝันครับ
อยากมีเงินใช้แบบได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องลำบากอะไรครับผม
ความฝันของหนูก็คือไปเดบิวต์ที่เกาหลีก็ได้ค่ะ แต่ถ้าแบบถ้าสมมติที่ไทยก็อยากเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จมีคนรู้จักเยอะๆค่ะ
เป็นเหมือนลิซ่าแบ็คพิงค่ะ
การเดบิวต์เป็นศิลปินค่ะ
อยากจะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงแล้วก็หาเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็สามารถหาเลี้ยงครอบครัวได้ค่ะ
หนูอยากเป็นศิลปินค่ะที่ได้ไปแสดงที่โคเชล่าค่ะ
อยากได้รางวัลนำชายออสการ์ครับผม
อยากเป็นนักฟุตบอลของทีมลิเวอร์พูลครับ ขอเป็นตัวจริงเลย
ครอบครัวครับผมพ่อแม่ที่บ้าน
ครอบครัวค่ะ
ครอบครัวคุณยายน้อง
ก็แน่นอนครอบครัว เพราะว่าครอบครัว support หนูมาตลอดเลยค่ะ
ครอบครัวค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดคือครอบครัวครับ
ครอบครัวเหมือนกันครับ
ถามมาได้ปะ <laughs> โทรถาม ก็ยอมนะครับผมแต่ว่าพอเรามีเงินปุ๊บเราก็แบบค่อยส่งให้แม่มาอะไรอย่างงี้ก็ได้เออ
ก็คือหนูไม่ได้ไปเดบิวต์เลยก็เลือกครอบครัวแทนค่ะใช่
หนูจะเลือกความฝัน แต่ว่าถ้าสมมติว่าครอบครัวจำเป็นที่จะต้องมีหนูอยู่ตรงนี้อยู่ที่ประเทศไทยเพื่อที่จะหนูต้องหาเงินมาให้เขา เพราะว่าหนูเป็นคนเดียวที่หาเงินในครอบครัว หนูจะยอมทิ้งความฝันค่ะ
อาจจะ prove them wrong ค่ะ อาจจะทำให้เห็นว่าเราทำได้เกินกว่าที่เขาคิดค่ะ
ถ้าต้องแตกกับครอบครัวเหรอ หนูยอม แต่ว่าขอไปแบบตามหาความฝันก่อน แล้วก็ขอประสบความสำเร็จ แล้วก็มีเงินเยอะๆ แล้วก็มีชื่อเสียงก่อนแล้วเดี๋ยวหนูจะกลับไปเอาเงินให้เขา แล้วก็ค่อยไปง้อเขา เขาน่าจะแบบยอมใจอ่อนขึ้นมา
อาจจะต้องถามเหตุผลก่อนค่ะว่ามีอะไรทำไมถึงไม่ให้ไป แล้วก็หนูจะแสดงจุดยืนของตัวเองให้ชัดเจนค่ะ แล้วหนูก็เชื่อว่าแบบคุณพ่อคุณแม่พร้อมที่จะรับฟังหนูค่ะ
ไม่แลกละกัน คิดว่ายังไงก็เสียสละครอบครัวไม่ได้จริงๆครับผมส่วนตัวริว
อยากทำตามความฝันครับ แล้วก็แล้วก็ดูแลครอบครัวเหมือนเดิม
ก็มาลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถคว้าฝันได้หรือเปล่า
ใช่หรือว่าจะสมหวังไหม แล้วก็มีปมอะไรอีกเยอะแยะมากมาย สตรีมแล้วค่ะวันนี้ทาง Monomax ค่ะ